สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้แอดพามาดูการเทรด บี ที ซี ยู เอส ดี ในกราฟแท่งละสองนาทีนะครับก็ในกราฟนี้ เอ ไอ สร้าง สร้างโซนแดงนะครับไว้ให้นะครับแล้วก็ราคาลงมาจนกระทั่ง เอ ไอ นับถึงลบเก้านะครับแล้วสร้างเส้นสีฟ้าให้เป็นให้เป็นแนวรับแนวต้านนะครับราคาทะลุเส้นฟ้าลงมาเพราะฉะนั้นเส้นฟ้าก็เป็นแนวต้านนะครับราคาเมื่อฟื้นขึ้นไปชนแทงเข้าไปในโซนแดงแล้วก็ชนเส้นฟ้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเส้นฟ้าก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านให้เราเห็นนะครับต้านต้านนะครับพอหลังจากนั้นนะครับพอชนเส้นฟ้าแล้วลงแล้วทะลุออกจากโซนแดงลงมาข้างล่างนะครับอันนี้ก็แปลว่ามันจะลงต่อแล้วเพราะว่าทะลุออกจากโซนแดงทางด้านล่างนะครับแล้วก็พอถึงตรงนี้นะครับเกิดระฆังขึ้นแล้วเกิดลูกศรแดงนะครับระฆังแปลว่านะครับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่เนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ยมันตัดค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ของมันตกลงมาด้านล่างนะครับพอเกิดแบบนี้เราเรานับต่อไปอีกสามแท่งนะครับเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะลงนะครับเพราะฉะนั้นพอนับหนึ่ง สอง สามก็คือแท่งนี้แท่งลบสี่นี่นะครับพอปิดลงปุ๊บเราก็เข้าขายเลยนะครับช่วงนี้ spread ราคาบิตคอยน์เนี่ยอาจจะสูงได้ถึงหกสิบดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้โบรกเกอร์ไปหกสิบดอลลาร์เราเอากำไรของเราเองหกสิบดอลลาร์ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ในกราฟนี้นะครับเพื่อที่จะรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันลงไปได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบก็เกินพอที่จะรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ใครอยากทำเป็นแบบนี้นะครับทักมานะครับผมสอนให้ฟรีครับสวัสดีครับ